เมื่อมีคนมาเอาเราได้เมื่อวาน
มันขึ้นทุกวัน มันตามตูดกันมาทุกวัน มันขึ้น เถายัง เถาแล้วอันนั้น เอาแต่ขาน่ะ เถา
ดูดอกนี้
นี่อันนี้ก็สวยนี่ สองอัน ตัวนู้น ฉันจะบ้าตาย ฉันเห็นเห็ดเยอะ เนี่ย ตอนสมัยพี่มาอยู่สวีเดนใหม่ๆ อย่างนี้แหละมิน ปีแรกเลยน่ะ ดูอะ สวยเกิน เต็มแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเอง เข้าใจยังว่าทำไมพี่ดุว่าพวกตัวเองเอาอะไรมากระติกหนึ่ง
รถมันสตาร์ทไม่ติด รถคันดำคันใหญ่นั่นน่ะ แบตเตอรี่มันเสียไหม นู่น โอ้ อ่อน
นี่หนึ่ง
แว่นตานี่ไม่สามารถช่วยอะไรได้
โอ้ นี่อย่างเยอะมิน นี่อย่างเยอะนะอัน ไม่ต้องไปไกลหรอก เธอตูดซ้ายตูดขวาตรงนี้แหละ
แบบไหน สวยค่ะ
สวย
โอ้ ออกหลายโพด
นะ คนไทยชอบอะไรชอบหมด ไอเนี้ย มันตลก ตัวตลกของโรงงาน
เอาปลาร้าไปสู้มัน นี่นะคะ ตะปุตะปิ เต็มแล้วนี่คุหนึ่ง
เต็มก็เอาไปเท
อย่าบอกเลยว่าย่างไปรถแล้วก็ย่างมานี่อีก
เอา จะขับรถเข้ามาเหรอคะ
<laughs> เอาเทแล้วก็วางไว้แล้วก็หมายไว้บ่ได้หรอ